เศษ 20 ส่วน 2568 ถ้าสาวกิลด์จะเหนื่อยเบอร์นี้ ขอไปขยี้บอสเองได้ไหมคะ เล่ม 7 แรงเออาลีนาที่ต้องเผชิญกับงานล่วงเวลาที่ต้องทำให้เสร็จก่อนกำหนดลาพักร้อนจะมาถึง ไม่งั้นเธอจะไม่สามารถลาหยุดกลับบ้านเกิดได้ แถมระหว่างนั้นยังมีเพชฌฆาตตัวปลอมอีกต่างหาก เมื่อแก้ปัญหาได้และกลับไปยังบ้านเกิดกับพบสิ่งที่สร้างความตกใจให้กับเจดคืออาลีนากับมีน้องชายปรากฏตัวมา ในเล่มนี้นอกจากจะมีปริศนาของเพชฌฆาตตัวปลอมแล้วยังกล่าวถึงความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของนางเอกอีกต่างหาก ทั้งยังมีการเปิดเผยถึงตัวบอสที่ชักใยอยู่เบื้องหลังทำให้เรื่องนี้อ่านสนุกตื่นเต้น จนวางไม่ลงเลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป อาลีน่านางเอก เพชฌฆาตกำลังดีใจที่ไม่มีงานมากมายในอีฟูเคาน์เตอร์ เธอได้ตกลงกับไลล่า เทพมารรุ่นน้องประชาสัมพันธ์ ว่าจะไปหาอะไรทานกันหลังเลิกงาน โดยนาชา วิญญาณเทพมารที่ปราบที่เมืองแห่งการท่องเที่ยวลีเทียน ได้เสนอให้ชวนเจดพระเอก แท้งที่กำลังพักรักษาตัวและว่างงานไปด้วย แต่กลับมีไปรษณีย์มาส่งจดหมายบอกถึงการค้นพบดันเจี้ยนใหม่ถึง5แห่ง ทำเอาอาลีนาและทุกคนถึงกับตกใจ เธอจึงต้องทำงานล่วงเวลาติดต่อกันถึง4วัน ก็ยังไม่มีท่าทีจะเสร็จสิ้นทำให้ทั้งเจดและนาชาต้องมาช่วยด้วย เพราะอาลีนาต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จ เพื่อจะได้ใช้วันหยุดยาวกลับบ้านเกิด พอถึงเวลาอาลีนาจึงได้กลายเป็นเพชฌฆาตออกไปจัดการเคลียร์ดันเจี้ยนซากห้องสมุดโทปลา ดันเจี้ยนอันสุดท้ายที่เหลืออยู่ ระหว่างบุกไปที่ซากห้องสมุดโทปลา เจดได้พูดถึงข่าวลือที่เพชฌฆาตช่วยเหลือนักผจญภัย ซึ่งอาลีนาได้ปฏิเสธจึงสงสัยว่าเป็นคนที่เลียนแบบ แม้จะสามารถเรียกค้อนออกมาได้ก็ตาม แต่พอไปถึงห้องบอสกลับพบคนที่แต่งตัวเป็นเพชฌฆาตและใช้DR เบรก ค้อนมหาเทพ จัดการบอสได้แบบเดียวกับอาลีนาตัวปลอมที่มาทักพวกอาลีนาเธอได้เปิดเผยใบหน้าสีผม และดวงตาที่เหมือนกับอาลีนาทั้งบอกว่าอาลีนาไม่จำเป็นต้องสู้แล้ว เพราะเธอที่เป็นตัวปลอมที่สมบูรณ์แบบจะรับผิดชอบแทน ก่อนจากไปพอกลับมาอิฟูเคาน์เตอร์ อาลีนาและเจดได้ปรึกษากับไลล่าและนาชา ทุกคนจึงสงสัยแต่อาลีนากับผิดสังเกตที่เจดเหมือนจะปิดบังอะไรบางอย่าง เธอจึงคาดคันเขาว่า ดีใจที่ตัวปลอมจะมาช่วยงานใช่ไหม จนเจดไม่กล้าปฏิเสธเต็มเสียงสร้างความไม่พอใจให้กับอาลีนา ไลล่าจึงบอกว่าอาลีนาอยากช่วยเจดต่อสู้ แต่กลับโดนอาลีนาบังคับให้หยุดพูดเสียก่อน เจดบอกเป้าหมายของตัวปลอมน่าจะคือการเปิดเผยว่าอาลีนาคือเพชฌฆาตทำให้เธอตกใจแต่ด้วยปริมาณงานที่มากมายทำให้ไม่มีใครสามารถออกไปหยุดยั้งอาลีนาที่คิดอะไรบางอย่างขึ้นมา จึงต้องการจะจับตัวปลอมให้ได้ อาลีนาวางแผนล่อตัวปลอมมาในเมืองอิฟูด้วยภาพไฮโลแกรมสัตว์ประหลาดบุกโจมตี พอตัวปลอมออกมาจัดการภาพไฮโลแกรมไป จึงรู้ตัวและหนีไปพวกอาลีนาจึงตามไปและรู้ว่า การจะใช้พลังของอาลีนาจำเป็นต้องทำตัวเป็นอาลีนา อาลีนาจึงพูดถึงงานล่วงเวลาที่เธอโดนยัด เหยียดมาเป็นการโจมตีทางจิตใจทำให้ตัวปลอมถึงกับสลบไป พวกอาลีนาได้พาตัวปลอมกลับมาที่อีฟูเคาน์เตอร์แล้วนั่งทำงานกันต่อในวันหยุด พอตัวปลอมฟื้นขึ้นมา ก็ตกใจถึงการโจมตีทางจิตใจที่โหดร้าย อาลีนาที่เห็นจึงบังคับให้ตัวปลอมต้องมานั่งทำงานล่วงเวลาด้วย ถ้าอีกฝ่ายอยากจะเลียนแบบเธออย่างสมบูรณ์ และเนื่องจากสามารถเลียนแบบอาลีนาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้กระทั่งนิสัยขี้อวดดี และจุดที่ทำงานผิดพลาด เพื่อแยกแยะทั้งสองออกจากกัน ตัวปลอม จึงให้เรียกเธอว่า เฟก เพื่อทำงานให้เสร็จเฟกจึงใช้ skill ดีฮาอิมิทาทิโอ เนตรปราดมหาเทพ แปลงเป็นเจดแล้วลงมือทำงานต่ออย่างรวดเร็ว ในช่วงพักอาลีนาได้บอกจะใช้วันหยุดเพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของเธอ แต่ไม่กล้าบอกถึงตัวตนของชายที่บอกเธอว่า skill DR Break ของเธอไม่ใช่ DR เทพ skill แต่เป็น DR ผู้ทำลายล้างทุกสิ่ง เพราะสงสัยถึงตัวตนของชายคนนั้นน่าจะเป็นชราว นักผจญภัยที่เป็นมหาปราชญ์ปลอมตัวมา ที่ตายไปแล้วทำให้ทุกคนที่ไม่รู้เรื่องเป็นห่วง จึงตามไปด้วย พอถึงวันหยุดอาลีนาจึงมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดที่ฟีลัวทันที โดยมีเจดกับนาชาไปด้วยส่วนไลล่ากับหมดแรงนอนหลับไม่ได้มาด้วย แต่ก่อนจะเข้าสู่เกตมุ่งหน้าสู่ลูลูคัว ก็ได้พบเฟกที่ปลอมตัวเป็นมัจจุราชนั่งจิตตก เพราะโดนทุกคนลืมหลังจากทำงานล่วงเวลาเสร็จ อาลีนาจึงได้ชวนเฟกมาด้วยอีกคน พอถึงลูลูคัวเมืองแห่งที่พักทุกคนก็นั่งรถม้ามุ่งหน้าไปเมืองฟีลัวกัน แต่พอไปถึงฟีลัว เฟกบอกให้อาลีนาตามหาหนังสือของชราวให้เจอก่อนจะหนีไป อาลีนาจึงมุ่งหน้าไปยังร้านเหล้าซึ่งเป็นบ้านของเธอได้พบกับอิเรซาแม่ของเธอ พอเห็นเจดที่หน้าตาหล่อเหลาอิเรซาจึงถามว่าเป็นแฟนหรือเปล่า อาลีนาจึงรีบปฏิเสธทันที พออาลีนาตื่นจากการพักผ่อนลงมายังร้านเหล้าในตอนเย็น ก็พบเจดกำลังชงเหล้าช่วยงานอิเรซาอยู่ทำให้นักผจญภัยต่างดื่มเหล้ากันอย่างสนุกสนานที่ได้เจอเจดที่เป็นนักผจญภัยระดับหนึ่ง ก่อนจะพบรูรูริ healer ของดาบเงิน กับลอ นักเวทของดาบเงิน ที่ล่วงหน้ามาก่อน เพื่อสืบเรื่องมหาปราชญ์และตามด้วยแอชลีย์น้องชายของอาลีนาที่เข้ามาทักทายทำให้เจดนาชา รูรูริ และลอตกใจที่เธอมีน้องชาย ซึ่งแอชลีย์เป็นนักเรียนคณะวิชาปราชญ์ของมหาวิทยาลัย พอแอชลีย์มองเจดได้เอาเขามาเปรียบเทียบกับอาลีนาถึงความแตกต่างของฐานะ จนโดนอาลีนาทุบหัวแอชลีย์จึงหนีขึ้นไปยังชั้นสอง พวกรูรูริที่ไม่มีความคืบหน้าเรื่องมหาปราชญ์ได้ทราบเรื่องเพชฌฆาต ตัวปลอม และหนังสือของมหาปราชญ์จึงจะไปตรวจสอบที่ห้องสมุดเมืองลูลูคัว โดยอาลีนายังคงปิดบังเรื่องชายที่บอกเธอถึงดีอาเบรกเอาไว้ทำเอาเจดที่สงสัยอดเป็นห่วงไม่ได้ ตอนเช้าที่เจดช่วยผ่าฟืนอยู่แอชลีย์ที่มองสำรวจเจดพบว่า เขาเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง จึงไม่ยอมรับเขาที่เป็นแฟนอาลีนาเพราะเชื่อว่าเจดกำลังหลอกอาลีนาอยู่ จึงด่าเขาว่า เจ้าคนบ้ากล้ามเจ้าเล่ห์ขืนเข้าใกล้พี่ละก็ฉันฆ่านายแน่ พออาลีนาจะชวนเจดไปไหว้หลุมศพชราว เขากลับไม่ว่าง เพราะต้องไปหาพวกรูรูริที่ลูลูคัว อิเรซ่าจึงฝากเขาซื้อของ และให้อาลีนาไปด้วย แต่แอชลีย์ได้อาสาไปแทนอาลีนาจึงกลับขึ้นไปนอนต่อ เจดจึงเดินทางไปลูลูคัวด้วยความรู้สึกกดดัน และสายตาที่ทิ่มแทงจับผิดของแอชลีย์ยังดีที่ตอนขากลับเจอ พวกรูรูริ จึงกลับด้วยกันทำให้ลดบรรยากาศอึดอัดลงไป ก่อนแอชลีย์ที่มีธุระจะแยกตัวไป เทพแห่งดาบที่ตามฮาซากิ ลิเบอร์ ตำราเวทปราชญ์ที่มหาปราชญ์ซ่อนไว้เขาที่เป็นผู้ฆ่ามหาปราชญ์จึงตัดสินใจจะลงมือด้วยตัวเอง เพราะต้องการทำลายซากิลิเบอร์ แอชลีย์ที่รู้สึกผิดที่เคยมอบความหวังลมลมแล้งแล้งให้อาลีนาถึงการชุบชีวิตชราวขึ้นมา เขากลับโดนชายประหลาดที่ดูราวกับวิญญาณโจมตี แอชลีย์ที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ จึงใช้ตำราส่งการแจ้งเตือนเรียกคนมาช่วย และในยามที่เขาโดนโจมตีด้วยเวทไฟสีฟ้า เจดได้โผล่มาช่วยเขาไว้ก่อนลอ จะตามมาสมทบอีกคนทำให้ลอตึงเครียด เพราะวิชาที่อีกฝ่ายใช้คือสัตว์ต้องห้าม ฟลามา เพลิงสีคราม ของผู้แหกกฎที่อยู่ในกิลด์มืดที่เป็นสมุนของท่านผู้นั้น ชายไร้สติได้โจมตีด้วยฟลามาที่รุนแรงเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับมือได้ ลอจึงได้ใช้ซิกรุสอาซินุส คนขาวเพิ่มพูนไร้จุดจบ ปล่อยฟลามาออกมา ส่วนเจดใช้ซิกรุสบลัด ผู้อาบเลือดวาระสุดท้าย เรียกฟลามามารวมอยู่ที่ฝ่ามือ เขากลายเป็นโล่ขนาดใหญ่ด้วย skill ผสาน อัลบุม เพลิงสีขาว รับการโจมตีจากฟลามาของชายไร้สติ พอเพลิงสีครามหายไปลอ จึงพุ่งออกไปพร้อมกับโล่สีขาว ที่เปลี่ยนเป็นดาบคู่ในมือก่อน ฟันดาบไปยังคอชายไร้สติ แต่ลอกับหยุดลง เพราะชายไร้สติที่ใช้พลังเวทมากเกินไปกับทรุดลงไปแล้ว ลอจึงให้เจดกับแอชลีย์รีบไปหารูรูริก่อน ส่วนเขาจะจัดการกับชายไร้สติเอง เจดได้ขอบคุณแอชลีย์ที่ไม่เป็นอะไร เพราะถ้าเขาเป็นอะไรไปอาลีนาคงเสียใจ และขอให้แอชลีย์ไม่พูดอะไร ซึ่งแอชลีย์ก็เข้าใจเจดจึงชมเขาทำเอาแอชลีย์อายจนหน้าแดงต้องโมโหออกมา พอเหลืออยู่คนเดียวลอที่ทราบว่าเซฟา หัวหน้ากิลด์มืดอยู่ใกล้ๆจึงเรียกอีกฝ่าย เซฟาที่ตามล่าผู้แหกกฎอยู่ จึงออกมา พอดูสภาพชายไร้สติที่จิตใจแหลกสลาย เซฟาจึงบอก ข้าไม่ยกโทษให้เจ้าท่านผู้นั้นแน่ ในวัยเด็กแอชลีย์ที่รู้ว่าชราวไม่ใช่นักผจญภัยธรรมดา ในวันหนึ่งชราวก็ได้มอบหนังสือเล่มหนึ่งให้เขา ทั้งบอกว่าถ้าเป็นนายสักวันหนึ่งต้องเข้าใจวิธีใช้มันแน่ ก่อนชราวจะเสียชีวิต แอชลีย์ที่นอนไม่หลับ จึงลุกขึ้นไปหยิบหนังสือที่ชราวมอบให้ เขาที่ไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เพราะต้องการตีความอักษรบนหนังสือเล่มนี้ ถึงไม่สามารถเข้าใจมันได้ แต่แน่ใจว่าชราวจะต้องรู้ตัวเองว่าจะต้องตายแน่นอน จึงมอบหนังสือให้เขา แอชลีย์จึงตัดสินใจนำหนังสือไปมอบให้เจด เพราะเดาว่าเป้าหมายของอีกฝ่ายน่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้ และเจดมาที่นี่เพื่อตรวจสอบชราว เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับแอชลีย์ในตอนนี้คือแม่และพี่สาว เขาในตอนนี้ที่เป็นคนธรรมดาไม่มีพลังพอที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมัน แอชลีย์บอกว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องมีความรู้มากกว่านี้ เพื่อช่วยเหลือพี่สาวและแม่ให้ได้ เจดจึงยิ้มรับทำให้แอชลีย์รู้สึกว่า เจดเหมือนกับชาราวที่แย่งชิงหัวใจพี่สาวเขาไป อิเรซ่าเห็นอาลีนายังไม่นอนจึงทำซุปให้เธอทาน แต่พออาลีนาทานเข้าไปถึงกับร้องไห้ออกมาถามว่าชาราวตายจริงๆแล้วใช่ไหม อิเรซ่าจึงได้ปลอบใจและบอกว่า ตอนที่ชาราวตายอาลีนาเศร้าใจเป็นอย่างมาก แม่คิดมาตลอดว่าดีจริงๆเหรอที่เลือกเป็นประชาสัมพันธ์สาวแทนนักผจญภัย แต่พอได้เจออาลีนาอยู่กับพวกเจด แม่คิดว่าดีจริงๆที่อาลีนาได้เจอกับพวกเจด ถ้ามีอะไรไม่สบายใจ ก็กลับมาที่นี่ได้เสมอ ทำให้อาลีนาเผชิญหน้ากับความตายของชราวได้ เพราะเธอจะต่อสู้เพื่อเหล่าคนที่เธออยากปกป้องในตอนนี้ เจดนำหนังสือของชราวมาปรึกษากับทุกคน กับไม่มีใครถอดความได้ แม้แต่นาชาอาลีนาจึงตัดสินใจจะไปดันเจียนคฤหาสน์ฟามาที่ชาราวเสียชีวิต เธอยังบอกอีกว่า เธอเจอคนที่คล้ายชาราวที่ลีเทียน เธออยากตรวจสอบว่าชาราวตายจริงๆหรือเปล่า ทุกคนจึงตกลงใจไปกับเธอพอไปถึงคฤหาสน์ฟามาเทพแห่งดาบที่เป็นหนึ่งในสี่จตุเทพของทวีปได้ปรากฏตัวมาพร้อมทั้งบอกว่า เขาคือท่านผู้นั้นที่ชักใยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง โดยมีเป้าหมายคือหนังสือที่ชาราวทิ้งไว้ ก่อนจะต่อสู้กับพวกอาลีนาเมื่อเทพแห่งดาบโจมตีมาด้วยมือเปล่า เจดจึงใช้ skill DR Wall โล่มหาเทพ รับ ทำให้เทพแห่งดาบสนใจโจมตีมาด้วย DR กลาดิอุส ดาบพิฆาตแห่งมหาเทพ สร้างดาบยาวสีขาวฟันใส่ทุกคนเจดที่ไม่มั่นใจว่าจะสามารถป้องกันทุกคนได้ จึงหันหลังกอดอาลีนาไว้เพื่อปกป้องเธอ ทำให้เจดได้รับบาดแผลที่หลังพร้อมกับความเจ็บปวด อันรุนแรงและร่างกายที่หยุดชะงักไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วนรูรูริกับลอที่โดนโจมตีก็หมดสติไป อาลีนาจึงเรียกดีอาเบรกออกมาโจมตี กับไม่สามารถโจมตีโดนอีกฝ่าย แต่กับโดนเทพแห่งดาบถีบกระเด็นจนสลบไป นาชาที่จ้องมองดูเทพแห่งดาบถึงกับตกใจ ถึงปริมาณข้อมูลที่มากมายกว่าเทพมันเสียอีก จนรู้ได้ว่า เทพแห่งดาบไม่ใช่มนุษย์ เทพแห่งดาบได้ยื่นมือไปหาหนังสือที่ชาราวทิ้งไว้ ทั้งบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อต้องการทำลายมัน ก่อนจะมีเสียงดังขึ้น ตำราเอ๋ยจนตอบรับ จงปลดปล่อยการรักษาแห่งพระมารดา แสงเวทมนต์ได้ทำการรักษาทุกคน พร้อมทั้งเฟกที่ใช้หน้าตาแอชลีย์ปรากฏตัวมา แต่เทพแห่งดาบที่ระแวงเฟกกับบอกจะเล่นด้วย ถึงร่างแยกนี้จะมีพลังแค่1 ใน 10ก็ตาม ถ้าไม่สามารถจัดการได้ เขาจะทำลายเมืองฟีลัวที่อยู่ข้างๆ ทำให้อาลีนาโกรธพุ่งเข้าไปโจมตี แต่ก็ยังโจมตีไม่โดนเทพแห่งดาบ เทพแห่งดาบที่ยิ้มออกมายังยั่วโมโหอาลีนาว่า เขาเป็นคนฆ่าชาราวเอง แต่การโจมตีของอาลีนายังไปไม่ถึง เธอกับถูกเทพแห่งดาบแทงใส่สีข้าง จนดีอาเบรกหายไปเทพแห่งดาบยังตวัดดาบมาหมายจะสังหารเจด ส่วนเฟกก็โดนโจมตีจนล้มลงไปอีกคน เจดที่เห็นถึงใบหน้าสิ้นหวังของอาลีนาที่จ้องมองมา เขาถึงกับกำปลายดาบดีอา กลาดิอุสไว้ก่อน มันจะแทงเข้าคอหอยเขาจากแขนขวาที่รวบรวมพลังจากการใช้ดีอาร์วอครั้งที่สองไว้ และใช้ดีอาร์วอครั้งที่สามหยุดเทพแห่งดาบทำให้เฟกชิงหนังสือของชราว หรือซากิ ลิเบอร์มาได้ก่อนจะกล่าวว่า ตำราเอ๋ยจงตอบรับข้าคือผู้เป็นเจ้าของแห่งตำรา ก่อนเฟกจะเผยร่างที่แท้จริงออกมา คือชราว เขาใช้พายุแห่งการรักษาจงพัดโบกรักษาทุกคน และใช้ดีอาร์ฟอลเคียวทำลายล้างแห่งมหาเทพ ฟันร่างเทพแห่งดาบจนขาดออกสลายไป แต่กลับมีร่างแยกอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมา อาลีนาจึงใช้ดีอาเบรกโจมตี จนสลายไปเทพแห่งดาบ จึงสร้างร่างแยกขึ้นมาอีกร่าง ก่อนอาลีนารู้สึกได้ถึงโลกที่ไร้เสียงที่เป็นไปตามความต้องการของเธอ จึงใช้วอลแฮมเมอร์ทุบร่างแยกเทพแห่งดาบไปอีกครั้ง ทำให้เทพแห่งดาบไม่สามารถสร้างร่างแยกขึ้นมาใหม่ได้ หลังร่างแยกเทพแห่งดาบถูกทำลาย ชราวได้บอกว่าเขาได้ตายไปแล้ว สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในยามนี้ คือข้อมูลและวิญญาณของเขาที่เก็บรักษาไว้ในซากิ ลิเบอร์ที่ต้องใช้เวลากว่า 10 ปีในการฟื้นฟูการที่เขาปลอมตัวเป็นเพชฌฆาต เพราะไม่อยากให้อาลีนาต้องเป็นนักผจญภัย ก่อนจากชราวได้บอกว่า เทพแห่งดาบต้องการทำลายทวีปนี้ ทั้งยังบอกให้ทุกคนไปพึ่งพาแม่พระกับผู้พิทักษ์ที่เป็นจตุเทพด้วย แต่ให้ระวังคำพูด เพราะทั้งสอง ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเทพแห่งดาบ แต่เจดที่รู้ว่า อาลีนามีเรื่องต้องพูดกับชราว จึงให้เธอตามเขาไป ตั้งแต่ชราวตายก็มีเรื่องเกิดขึ้นหลายอย่าง อาลีนาพูดออกมาได้แค่นั้นก่อน มองไปยังพวกเจดที่อยู่ด้านหลัง เธอจึงเข้าใจว่าที่อยู่ของเธอคือที่นั่นถึงไม่มีชราวอยู่ ก็ไม่เป็นไร ชราวที่เข้าใจ จึงบอกว่ายังไม่ได้ทำตามสัญญาเลย ครั้งนี้ไม่นับเป็นการตั้งปาร์ตี้หรอก ก่อนชราวจะจากไปหลังทานอาหารค่ำเสร็จอาลีนาได้ชวนเจดมาไหว้หลุมศพชราว เขาจึงถามว่า มากับฉันจะดีเหรอ ฉันไม่ใช่ชราวนะ แต่อาลีน่ากลับมองไปทางอื่น ตอบมาอย่างแผ่วเบาว่า เป็นเจดแหละดีแล้ว ก่อนพูดต่อไปว่า เอาเถอะน่าจะมากับใคร มันก็เรื่องของฉันอีกอย่างตอนนี้มันต่างไปแล้วชราวยังมีชีวิตอยู่ นี่คือการไหว้หลุมศพครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะชราวเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความเศร้าสำหรับเธอ และนี่คือคำตอบของการเผชิญหน้ากับความเศร้านั้น ก่อนอาลีน่าจะบอกว่า วันนี้ต้องนอนเร็วหน่อย เพราะตั้งแต่พรุ่งนี้ต้องทำงานแล้ว พร้อมกับทำงานล่วงเวลา เจดก็บอกว่า พวกงานล่วงเวลาเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรง พิเศษหนึ่งอาลีน่าตกใจที่เฟกแปลงกายเป็นเจดและสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว แล้วกับมีเจดคนที่3คนที่4เข้ามาจนถึงคนที่10ทำให้งานเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาที่เมืองฟีลัว พอเจดได้พบอาลีน่าจึงถามว่าเป็นอะไร อาลีน่าจึงตอบว่าเธอฝันว่ามี70คน ทำให้งานล่วงเวลาเสร็จอย่างรวดเร็ว ทำเอาเจดเหมือนจะพูดอะไรขณะที่อาลีน่านึกหาวิธีให้มี70คนพิเศษ2รูรูริ ที่พยายามหยิบหนังสือที่อยู่ชั้นบนที่หยิบไม่ถึง ก่อนลอจะมาช่วยหยิบให้รูรูริ จึงบอกว่าถ้าพูดสิ่งที่คิดอยู่ออกมา ฉันจะโกรธนะคะ ลอกับตอบมาว่าไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยที่ตัวไม่สูงขึ้น มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้นี่นาทำให้รูรูริโกรธด้วยความไม่พอใจ ก่อนบรรณารักษ์หญิงจะมาขอโทษที่ไม่สามารถหาหนังสือของชราวพบ อีกทั้งเธอยังชมรูรูริที่เป็นนักเรียนกำลังพยายามทำการบ้านช่วงปิดเทอมก่อนเดินจากไป ทำเอาลอถึงกับกลั้นหัวเราะในขณะที่รูรูริร้องตะโกนออกมาว่า ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ พิเศษ3พอแอชลีย์ถามอาลีน่าถึงเวลากลับบ้านทำเอาเธอสะดุ้ง ก่อนเขาจะบอกว่าเธอเป็นทาสองค์กร เธอจึงบอกว่าเขาที่เป็นนักเรียนไม่จำเป็นต้องมาสนใจงานของเธอ แอชลีย์จึงตอบว่า พอเห็นพี่ถึงได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ข้าราชการใช่ว่าจะเป็นองค์กรขาวสะอาดเสมอไป เพราะงั้นถึงคิดเรื่องทำงานตั้งแต่ตอนนี้ไง อาลีน่าจึงบอกว่าถ้าออกไปทำงานเดี๋ยวก็กลายเป็นทาสองค์กรอยู่ดี ทำเอาแอชลีย์พูดอะไรไม่ออกเจดจึงบอกว่า คุณอาลีน่าอย่าพูดให้น้องกลัวสิ การทำงานมันใช่จะมีแต่เรื่องสบายสบายเวลาเหนื่อย คนรอบข้างก็พร้อมที่จะช่วย ไม่จำเป็นต้องแบกรับไว้คนเดียวหรอก อีกอย่างไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวตั้งแต่เป็นนักเรียนด้วย แอชลีย์ได้แต่ยอมรับส่วนอาลีน่ายังบ่นออกมาว่า ไม่ว่างานอะไรสุดท้ายมันก็ลำบากทั้งนั้นแหละ เพราะเป็นคนทำงานนี่นา